มีคำพูดอยู่ประโยชน์หนึ่งว่าเก่าไม่ไป ใหม่ไม่มายกทุกอย่างเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ลงได้ลงแล้วก็ขึ้น
อืม
มันไม่มีอะไรแน่นอน
ฮะ
อิชิตัน
ฮะพบคุณเจริญสิริวัฒนภักดี
ครับ
ไปลาไปขอลาออก
เอาลาแล้วสองวันก่อนไปพบด้วยตนเองแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัว
อืม อืม
แล้วก็ขอคำแนะนำท่านประธานคุณเจริญก็บอกประโยชน์หนึ่งเลยก็บอกว่าโอเคก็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 ขอเรียกว่าให้ไปทำอะไรก็ตามขอให้มีวิญญาณของการทำงาน
อิชิตัน
อะไรครับ ไม่นับเดี่ยวนะครับ หลังจากนี้จะไปทำอะไร
งานที่สำคัญที่สุดที่ผมจะทำจริงๆแล้วจังๆเลยเคยผมจะเปิดบริษัทใหม่
ครับ
นะครับทุกคนก็ถามว่าผมจะทำอะไร ตอนนี้คำว่าเปิดบริษัทเนี่ยมันก็ถามตัวเองอยู่ตลอดว่าลาออกแล้วอะจริงๆก็งงๆว่าแล้วผมจะทำอะไรอีกอะ อย่างน้อยผมคิดว่าเริ่มต้นผมจะใช้เงินทุนห้าร้อยล้าน
อิชิตัน
แต่ครึ่งหนึ่งผมยกให้บริษัทยกให้มูลนิธิไปเลย
มูลนิธิเกี่ยวกับอะไรครับที่จะตั้ง
ก็อยากอยากจะทำเรื่องการศึกษาและสิ่งแวดล้อมผมจะบอกที่ผ่านมาผมต้องยอมรับเลยว่าผมทำเพื่อบริษัทแล้วก็ตัวเองเยอะพอสมควรแล้วแต่ภารกิจอันหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำผมใช้คำว่าภารกิจ ไม่ได้ธุรกิจถ้าธุรกิจผมไม่อยากมาทำธุรกิจแบบนี้อีกแล้วล่ะสิ่งที่ถ้าผมอยากได้ตังค์แล้วผมซื้อขายที่ดินดีกว่าผมพอมีทุนนะ
อิชิตัน อิชิตัน
ครับ
จะพูดถึงเรื่องอนาคตในเชิงธุรกิจที่คุณตันบอกว่าจะไม่ใช่แนวเดิมละ
ครับ
จะเป็นเรื่องทำมากได้น้อย ไม่ใช่ทำน้อยได้มาก
อ๋อไม่ใช่ทำเยอะเพื่อคนเยอะ
อ่า
ทำร้อยเพื่อร้อยอ่ะ
อ่า
อิ ชิ
อิชิ
อิชิ
อิชิ อิชิ
อิชิ อิชิ อิชิ
อิชิ อิชิ อิชิ อิชิ
ใหม่อิชิ
ก็ขอฝากโออิชิให้กับทุกคนช่วยสนับสนุนต่อไปนะครับผมเองก็ไปทำสิ่งที่ผมชอบและมีความสุข
อ่า อ่า